นี่นะคะสลามครั้งที่แล้ว ที่ทำสูตรใส แก้ไม่ได้นะ มาฟังเสียงจิ้มใหม่อีก ครั้งหนึ่ง เสียงจิ้มก็มีอยู่ มายืดกัน แผลก็บางนิดนึง หลังจากที่ไปแก้ มาก็ แก้ได้แค่นิดเดียวเอง ใครมีวิธีแก้ก็ คอมเมนต์มานะ บาย